หยุดกิน สาม สิ่งนี้ไขมันในเลือดลดไวมากนะคะสำหรับใครหลายคนที่ไปเจาะเลือดมาแล้วพบว่าคอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์สูง แอล ดี แอล ก็ยังสูงอีก แล้วไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเรากินอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่าทำไมไขมันมันสูงขนาดนี้นะคะพี่กานต์ขอบอกให้ สาม อย่างนี้ถ้าเราเลิกได้เลี่ยงได้หรือลดได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือในกลุ่มของพวกขนมอบเบเกอรี่ต่างๆนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีเนยเทียมมีไขมันทรานส์แล้วก็มีน้ำตาลนะซึ่งกินเยอะๆกินบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ไขมันในเลือดเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้ โดยเฉพาะไขมันตัวไตรกลีเซอไรด์นะคะ อันที่สองก็คือพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารจังฟู้ดทั้งหลายนะเบอร์เกอร์พิซซ่าเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยไขมันในเลือดสูงเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายอันที่สามก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำมัน แต่มันมีแคลอรี่สูงมาก ใครดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ ระดับไขมันในเลือดเพิ่มสูงแน่นอนไปลดกันค่ะ